เหมือนกับได้เปิดโลกอะครับผมได้เห็นอะไรใหม่ๆ จากที่ไม่ได้พบเจอในห้องเรียนนะครับ
รู้เกี่ยวกับการทำเอกสาร รู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้จักองค์กรมากขึ้นครับ
เราจะรู้ว่าเราควรพัฒนาตนเองไปด้านไหนครับว่าจะไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการนะครับ
ทำให้เราได้รู้ว่าในอนาคตเราจะวางแผนกับชีวิตยังไงค่ะ
ที่มาของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็คือทางฝั่งบริษัท ซี พี เอฟ เราเนี่ยอยากจะมีโอกาสทำความรู้จักกับน้องๆ สจลนะครับ KMITL เนาะก็อยากจะให้น้องๆได้มีโอกาสรู้จักบริษัท ซี พี เอฟ ร่วมไปถึงเรามีโอกาสได้ให้เข้ามาแบ่งปันความรู้นะครับทั้งในเชิงของการเตรียมตัวเพื่อจะเริ่มเข้าสู่วงการทำงาน ทั้งในแง่ของตัวความรู้ความสามารถนะครับ skill นะครับความคิดการเตรียมความพร้อมรวมไปถึงเรื่องของการเข้าใจบริษัทนะครับทั้งในเชิงของเทคโนโลยีทั้งในเชิงของการเป็นผู้ประกอบการ จุดประสงค์ในการมาครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าทาง ซี พี เอฟ เรามีความร่วมมือ MOU นะครับกับทางสจล ก็อยากจะสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้ให้เข้มแข็งขึ้น อันนี้ก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งนะครับที่ส่งเสริมความร่วมมือในครั้งนี้ให้เห็นเป็นรูปร่างมากขึ้นนะครับ ด้วยการที่เราก็เอาความรู้ต่างๆที่เรามีเนี่ยมาแชร์ให้น้องได้รู้จัก
วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแชร์มุมมองต่างๆ ของงานด้าน Data กับน้องๆนะเพื่อเชื่อมโยงว่าน้องๆเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไง เพื่อที่จะเข้ามาทำงานในสาย Data นะครับรวมถึงทำความรู้จักสาย Data ด้วย เพราะว่าน้องๆเนี่ยมาจากหลายสาขาเลยนะไม่ว่าจะเป็น Sci เนาะหรือวิศวะนะครับผมแล้วก็มีคณะอื่นๆอีกด้วยนะครับผม
สำหรับความร่วมมือกับสจลของเรานะคะ เครือ ซี พี ของเราเองเนี่ยพร้อมที่จะมอบโอกาสต่างๆ ให้น้องๆได้เข้ามาเรียนรู้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นการฝึกงานระยะสั้น สอง เดือน Summer หรือว่าฝึกงานระยะยาว หก เดือนนะคะ หรือว่าจะเป็น Internship กับทาง ซี พี กับเรา ไม่ว่าจะทั้ง ซี พี เอฟ Thailand หรือว่า ซี พี เอฟ จี เอส ก็ตามนะคะ ทั้งโครงการเถ้าแก่น้อยที่พร้อมจะต้อนรับน้องๆเข้ามาค่ะ
วันนี้นะคะก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นเลยค่ะ ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆในบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆด้วยค่ะ
กิจกรรมนะคะ ก็มีกิจกรรมสนุกๆให้ทำระหว่างการฟัง มีเกมให้เล่นไม่น่าเบื่อเกินไปค่ะ
รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าในอนาคตเราจะวางแผนกับชีวิตยังไงค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ
ค่ะก็ได้รู้เกี่ยวกับการทำ ซี วี เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของอาชีพที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ตรงสายหรือไม่ตรงสายก็สามารถสมัครกับ ซี พี เอฟ ได้
ได้ความรู้หลายอย่างเลยค่ะ ที่สามารถนำไปปรับใช้กับการที่เราจะไปสมัครงานในอนาคต
สนุกมากเลยค่ะ ก็อยากให้มีกิจกรรมนี้อีกค่ะ
ก็สำหรับในอนาคตนะครับผมสามารถแบบว่าไปประอ่าปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้การสมัครงานการทำงานหรือว่าการเข้ากับเพื่อนร่วมงานครับผมก็วันนี้ดีมากเลยครับผม